ครับ นี่นี่ครับพี่น้อง นี่ ของแท้ครับของแท้ พอได้ปิ้งครับ
สวัสดีครับ พี่น้องครับ กลับมาพ้อกับผมเมื่อเก่านะครับ พี่น้องครับ อิสานแฟนคลับ channel นะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องมาหาอยู่หากินคือเก่านะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมา ตกปลาเหยื่อไส้เดือนนะครับ พี่น้องครับ หมายนี่ก็เป็นหมายเก่าของเฮานะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ หลังจากที่ฝนตกไปได้สองสามมื้อนะครับ เฮ็ดให้น้ำปลามานะครับน้ำไหลหลากนะครับ พี่น้อง น้ำห้วยมานะพี่น้องเนาะ ก็เลยมาลองเบิ่งนะครับ บ่ฮู้ว่าสิได้โตหรือบ่นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ พี่น้องครับ อ่ะบ่เว้าหลายใหญ่ห่างเนาะครับ พี่น้องครับ ไปรุ่นไปชมไปเบิ่งนำกันครับ พี่น้อง สิได้ตำน้ำพริกหรือบ่นะครับสิได้ปิ้งบ่นะครับ พี่น้องครับไปครับพี่น้องเบิ่งนำกันครับ ก่อนแล้วพี่น้องหลังนี้ครับ โอ้ บ่ถือครับพี่น้องบ่ถือครับ หลังแรกครับบ่ถือเลยพี่น้อง หลังสองกับบ่ถือพี่น้อง เอาละครับพี่น้องหลังนี้ครับบ่ฮู้ว่าปลายังครับพี่น้อง โอ้ย ปลาขาวสวยครับ แต้มแรกครับแต้มแรกครับพี่น้องครับ มาอีกหนึ่งแต้มแล้วครับ พี่น้องครับ เป็นปลาที่เราตามหานะครับ พี่น้องครับ โอ้โห ครับ นี่ครับ เป้าหมายของเขานะครับ คือปลากระทิงนะครับ พี่น้อง หรือว่าปลาหลาดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ แต้มที่สองครับพี่น้องครับ เอาอีกหนึ่งแต้มนะครับพี่น้องงูหัวปลายังครับโอ้ยว่าเป็นปลาตัวใหญ่ครับพี่น้อง ปลาขาวครับพี่น้องปลาขาว มาอีกแล้วครับพี่น้องหนึ่งแต้มครับ ปากกาครับปากกาพี่น้อง ปลาพวกนี้จะกินเหยื่อแบบเบาๆนะครับกินค่อยๆครับพันจริงน้อยๆพี่น้อง แทบที่บ่หูซึกเลยครับปลาพวกนี้ครับ กินเหยื่อค่อยครับพี่น้อง หลังนี้ดึงแล้วพี่น้องหลังนี้ดึงแล้วครับ โอ้โอ้ เอาเหือบหินเรียบร้อยพี่น้อง โอ้ปลาดึงลงไปครับพี่น้อง อ๋อ ปล่อยก่อนพี่น้องปล่อยก่อนครับ มาอีกหนึ่งแต้มแล้วครับพี่น้องครับ นี่ ปลากระทิงน้อยครับพี่น้อง อีกหนึ่งแต้มครับ เงียบครับพี่น้องช่วงนี้เงียบครับ มาอีกตัวเลยพี่น้อง โอ้ นี่ครับพี่น้อง กระทิงหน่อยครับกระทิงหน่อย ตอนเปิดกล้องบอถือกนะครับพี่น้อง <laughs> พอปิดจักหน่อยถือกครับพี่น้องครับนี่ครับ มาเบื้องหลังนี่พี่น้อง สงสัยอยู่พี่น้องสงสัย โอ้ เป็นปลากดหินครับพี่น้องปลากดหินครับ ทางบ้านเอื่นปลาขี้เฮียนะพี่น้องเนาะนี่ครับ มาครับพี่น้องมาลุ้นหลังนี้กันครับ อาจจะบ่กินแห้งคือปลากดนะพี่น้องเนาะ ปลาขะแยงครับปลาขะแยงครับ ไปงามๆครับพอดีปิ้งครับพี่น้อง โอ้บทถึงครับ แล้วนี่ก็บ่ถืออีกครับ อ๋อบาด คือบ่น้องพี่น้องเนาะ มาอีกหนึ่งแต้มนะครับพี่น้องครับ ปลากดหินครับปลากดหิน อีกหนึ่งแต้มสวยๆครับพี่น้องครับ มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้โหว่าปลาอย่างนะครับ ว่ามีตัวแน่นอนครับมีตัวแน่นอนครับ โอ้โห ปลาขะแยงครับพี่น้องครับปลาขะแยงครับ ใส่พอดีปิ้งครับพี่น้องเหยื่อไส้เดือนนะครับ มาครับพี่น้องลุ้นนำกันต่อนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็ใกล้สิค่ำแล้วพี่น้อง ปลาก็เริ่มกิน ห่างๆจักหน่อยพี่น้องครับ ไปลุ้นนำกันครับพี่น้อง มีตัวแน่นอนครับพี่น้องมีตัวแน่นอนครับ ไม่รู้จะเป็นปลาอะไรนะครับ โอ้ ปลาขะแยงครับพี่น้อง ใส่สวยๆครับ ใส่สวยๆงามๆครับพี่น้องครับนี่ แกครับ พอได้ปิ้งครับพอได้ปิ้งครับ โอ้หอนครับพี่น้องมาครับพี่น้องลุ้นหนังเยี่ยมกันครับนี่มีตัวแน่นอนครับ ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับ ปลาขะแยงอีกแล้วครับพี่น้องปลาขะแยงอีกแล้วครับ นี่ครับ ที่คำๆมาเป็นปลาขะแยงครับพี่น้องครับนี่ โอ้กินเป็นขนาดพี่น้อง ก็ถือครับก็ถือก็ถือ
ส่งผลงานตกปลาครับพี่น้องครับ ตกปลาเหยื่อไส้เดือนนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง ปลาหลาดปลากระทิงนะครับ ปลาเสื่อมปลาขะแยงนะครับ พี่น้องครับ กะพอได้ปิ้งนะครับ พี่น้องครับ พอได้แล้วแรงแล้วง่ายเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้อง กับประมาณปันใดนะครับ ใส่เวลาตกอยู่ประมาณ สองชั่วโมงครับพี่น้องครับ กับเบ็ดสี่คันนะครับ พี่น้อง เหยื่อไส้เดือนครับ นี่ครับ ปลางามๆครับพี่น้องปลาหนังครับ ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดติดตามกด Subscribe นำด้วยครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ